สวัสดีครับ มาถึงคลิปบทสรุปของ Competency ของธนาคารกันนะครับ บทสรุปได้ดังนี้นะครับ Competency ธนาคารแบ่งเป็น 2 ด้านคือ Core Competency และก็ Managerial Competency นะครับ Core Competency ประกอบด้วย 5 ตัวดังต่อไปนี้ 1. ร่วมพลังร่วมใจ มีพฤติกรรมหลักคือ บริหารผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และประสานพลังสร้างทีม 2. สร้างสรรค์สิ่งใหม่ มีพฤติกรรมดังนี้คือ มีความยืดหยุ่นและปรับตัว และสร้างมูลค่าเพิ่ม 3. ใส่ใจลูกค้าประกอบไปด้วย คาดการณ์ความต้องการ และตอบสนองอย่างทันท่วงที 4. มีความเป็นมืออาชีพ พฤติกรรมประกอบไปด้วย มุ่งมั่นสู่เป้าหมายและรอบรู้ธุรกิจ ตัวที่ 5 นะครับ ยึดมั่นจริยธรรมและความโปร่งใส อันนี้ไม่มีตัวย่อยนะครับ ส่วน Managerial Competency ประกอบไปด้วย วิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ มีพฤติกรรมหลักอยู่ 2 พฤติกรรมครับ คือ 1. ผู้นำสำหรับอนาคตและกล้าตัดสินใจตอบสนองได้อย่างตรงจุด 2. ผู้นำการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมหลัก 2 ตัวครับคือผลักดันการเปลี่ยนแปลงและสื่อสารให้เกิดผล ส่วนตัวที่ 3 นะครับ การพัฒนาคนประกอบไปด้วย ส่งเสริมการพัฒนาขีดความสามารถและศักยภาพของพนักงาน อีกตัวหนึ่งครับ โค้ชเพื่อการพัฒนาและเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้อื่น นี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของ Competency นะครับ ถ้าสรุปให้ง่ายมากขึ้น Competency นะครับ วันนี้เราคือผู้นำความหมายท่านสอบระดับ 8 ระดับ 9 และระดับ 10 ท่านกำลังจะมีทีมงานเป็นของตนเอง ท่านจะต้องพัฒนาศักยภาพในการเป็นผู้นำคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นผู้นำก็คือผู้สื่อสารโน้มน้าว ผู้คอยควบคุมดูแล ควบคุมกำกับติดตามแนะนำ wording สำคัญครับ เราจะไม่ใช่อยู่ใน wording ของผู้ปฏิบัติ เราเป็นหัวหน้างาน เราเป็นหัวหน้าคน เราจะใช้ wording ของการสื่อสารเป็นหลัก นี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดที่ผู้นำควรจะมีในการบริหารทีมงานของเรา ในการดูแลมุ่งมั่นเพื่อผลประโยชน์ของลูกค้า และตอบสนองกลับมาเป็นผลประโยชน์ของธนาคาร การเป็นผู้นำครับ จะต้องเป็นผู้นำที่มองไปข้างหน้า สามารถคาดการณ์ได้ เมื่อมองไปข้างหน้าแล้วคาดการณ์ได้ สิ่งที่สำคัญตามมาคือ จะต้องรู้ จะต้องสามารถ feedback ให้ทีมงานได้ สร้างทีมงานเพื่อตอบสนองกลยุทธ์ ตอบสนองแนวทาง ตอบสนองวิธีการที่เรากำลังจะพาทีมงานไปในข้างหน้า หลังจากพัฒนาทีมงานแล้วให้มีความพร้อม เราก็จะเกิดการ change ครับ คือการผลักดันให้ทีมงาน action ให้ทีมงาน ปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุสู่เป้าหมายตามที่องค์กรต้องการนั่นเอง ผู้นำที่ดีหลักๆ ควรรู้อะไรบ้างครับ หลักๆเลยคือควรจะรู้เกี่ยวกับ ทีมงาน ควรจะรู้เกี่ยวกับคน ว่าพฤติกรรมคน เป็นอย่างไร แล้วเราจะบริหารพฤติกรรมคน อย่างไรบ้าง ใช้หลักใดในการบริหารพฤติกรรมคนในแต่ละกลุ่มในแต่ละพฤติกรรม แล้วเมื่อเราเป็นผู้นำคน เราควรมีพฤติกรรมอะไรบ้าง สิ่งสำคัญเลยเมื่อเราเป็นผู้นำคนแล้วครับ เราก็ควรจะมีทั้งสองสิ่งให้ balance กันคือ 1 เป็นผู้นำที่ มุ่งผลการดำเนินงาน และ 2 เป็นผู้นำคนที่มุ่งบริหารคน เพราะฉะนั้น wording ที่ธกส.ใช้กันบ่อยๆ ก็คือเรื่องของ คนสำราญงานสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ผู้นำ ควรจะมี แล้วหลังจากนั้นล่ะ สิ่งที่ผู้นำ ควรจะรู้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของ จัดลำดับความสำคัญของงาน ผู้นำ จะต้องจัดลำดับความสำคัญของงานให้ได้ งานไหนงานเร่งด่วนงานสำคัญ ต้องททท.ทำทันที งานไหนเป็นงาน สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ก็ควรจะ ลงปฏิทินงาน เพื่อ ปฏิบัติหรือทำ ในช่วงที่เหมาะสม ส่วนงานใดเป็นงานเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ ก็ควรจะโอนงานหรือมอบหมายงานให้ผู้อื่นทำแทน ส่วนงานใดที่ ทั้งไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน ก็อาจจะหลีกเลี่ยง อาจจะไม่ดำเนินการ หรือว่างเมื่อไหร่ค่อยมาทำ นี่คือสามารถจัดลำดับความสำคัญของงานได้ อีกด้านหนึ่งครับคือเลือกคนทำงาน เลือกใช้คนให้เป็น และเลือกคนให้ถูกงาน หรือ put the right man on the right job เลือกคนอย่างไรให้เหมาะสม เราสามารถรู้ ว่าทีมงานของเราแต่ละคน เก่งด้านใด มีศักยภาพด้านใด มีจุดเด่นด้านใด สามารถใช้คนให้ถูกกับงานครับ และที่เหลือครับ เราสามารถใช้เรื่องของการโค้ชเรื่องของการพัฒนาคน ที่มีจุดอ่อน ให้กลับมา เป็นทีมงานที่มีจุดแข็งของเราได้ เพราะนั้นเราจะต้องเลือกคนให้เหมาะกับงาน และก็เลือกงานให้เหมาะกับคน จะได้เกิดผลสำเร็จ ทีมงาน สิ่งที่เราต้องเจอสิ่งที่เราต้องบริหาร หลักๆเลยนะครับ ทีมงานสิ่งที่เราต้องเจอก็จะเจอคนอยู่4ประเภท ซึ่งประกอบไปด้วย ดาวรุ่ง อนาคตดาวรุ่ง เด็กมีปัญหา แล้วก็ไม้ตายซาก ดาวรุ่งก็คือ คนที่ทั้งมีความสามารถสูง มีความรับผิดชอบในงานสูง คนประเภทนี้ครับเราก็จะใช้หลักเรื่องของการ ให้คำชมเชย มอบให้เขาสอนงานผู้อื่น แล้วก็ที่สำคัญครับมอบหมายงานให้เขาทำเลยเพราะเขามีความรับผิดชอบมีความสามารถอยู่แล้ว และถ้า คนอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มประเภทอนาคตดาวรุ่ง หรือถ้าตีความง่ายๆก็เด็กใหม่ไฟแรง คนมีไฟก็คือคนมีความสามารถต่ำแต่ มีความรับผิดชอบสูง อาจจะไม่ได้หมายถึงเด็กใหม่ เฉพาะเท่านั้นอาจจะหมายถึง หัวหน้างานที่เพิ่งได้รับการ บรรจุในตำแหน่งใหม่เช่นหัวหน้าหน่วยที่สอบได้ใหม่ ผู้จัดการที่ขึ้นตำแหน่งใหม่ นี่ก็สามารถอยู่ในประเภทของอนาคตดาวรุ่งได้คนประเภทนี้ครับ มีไฟอยู่แล้วแต่ขาดความรู้ นะครับเพราะฉะนั้นคนประเภทนี้คือเราก็จะให้ในเรื่องของการสอนงานการโค้ชงานให้คำปรึกษา และอาจจะให้คนกลุ่มที่หนึ่ง มาช่วยสอนงานคนในกลุ่มนี้ได้ นี่คือ อนาคตดาวรุ่ง อีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มเด็กมีปัญหาก็คือคนหมดไฟ ความรู้ความสามารถสูงแต่ ความรับผิดชอบต่ำ อาจจะอยู่ในองค์กรมานาน จนไฟมอดไฟหมดคนประเภทนี้นะครับก็ ใช้หลักคือกระตุ้นให้เขาเห็นความสำคัญ กระตุ้น ให้เห็นจากพฤติกรรมของเขา ที่จะมากระทบกับองค์กรให้คำปรึกษาและ ควบคุมการทำงานอย่างใกล้ชิด นี่คือเด็กมีปัญหานะครับ อีกประเภทหนึ่งประเภทสุดท้ายก็คือประเภทไม้ตายซากครับคือ คนที่ความรู้ความสามารถต่ำความรับผิดชอบก็ต่ำคนประเภทนี้ครับจะต้องสอนงานมอบหมายงานเป็นอย่างๆเป็นชิ้นๆไป ให้คำปรึกษา ให้คำชี้แนะ โค้ชงานฝึกอบรมสอนงานอย่างใกล้ชิดและที่สำคัญครับจะต้องควบคุมการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด นี่ก็คือคนทั้ง4ประเภทที่เราจะต้องบริหารและใช้หลักการในแต่ละอย่างเพื่อไปบริหารคนให้ได้ คราวนี้สิ่งสำคัญในการปฏิบัติงานนะครับสิ่งที่จะเข้ามากระทบกับผู้นำ หรือเข้ามากระทบกับเราส่วนใหญ่ ก็จะมีด้วยกันอยู่2ด้านคือ 1 ด้านคนกับ 2 คือด้าน การทำงานหรือด้านการปฏิบัติงานนั่นเองนะครับ ถ้าด้านคน เราก็จะเอาหลักของ การวิเคราะห์คนทั้ง4ด้านเข้ามาบริหาร เข้ามาจัดการ โดย แยกคนเป็น4ประเภท หลังจากแยกคนเป็น4ประเภทแล้วนะครับเราก็จะเอาพฤติกรรม ที่ตรงแต่ละประเภท ไป ปฏิบัติ กับคนเหล่านั้น นะครับถ้าเขาอยู่ในประเภทที่1นะครับคือดาวรุ่ง เราไว้ใจเขาได้เราก็มอบหมายงานให้เขาทำเลยชมเชยเขาบ้าง แต่ ถ้าเป็นประเภท ไม้ตายซาก เราก็มองให้เขาชี้แนะถึงผลกระทบจากพฤติกรรมของเขา สอนงานเขาเป็นอย่างๆมอบหมายเขาเป็นอย่างๆ โค้ชงานสอนงานอย่างต่อเนื่องและก็ ติดตามงานอย่างใกล้ชิด นี่ก็เป็นตัวอย่าง ของการต้อง วิเคราะห์คน จากปัญหาด้านคนและสิ่งสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นคนประเภทใด นะครับทุกคน รวมถึงตัวเรานะครับเราจะต้อง เสริมเพิ่มเติมองค์ความรู้ตลอดเวลา และทีมงานของเราเราก็จะต้องเป็นผู้ที่เสริมเพิ่มเติมองค์ความรู้ให้กับเขาตลอดเวลา พัฒนาศักยภาพของทีมงานต่อเนื่องตลอดเวลาครับ นี่คือปัญหาของการแก้ปัญหาด้านคน อีกด้านหนึ่งครับอย่างที่กล่าวไว้แล้วถ้าเป็นปัญหาเรื่องการปฏิบัติงานปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องผลประกอบการปัญหาเรื่องผลปฏิบัติงาน เราก็จะใช้หลักของการบริหารคือหลักของการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ เพื่อ ให้รู้ปัญหา หลังจาก วิเคราะห์ เพื่อให้รู้ปัญหาแล้วใช้หลักอะไรครับใช้หลัก SWOT ก็ได้ นะครับ จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรค ปัญหาที่ทำให้งานไม่ประสบผลสำเร็จ แล้วใช้หลักของ PDCA ครับ ในการวางแผน ในการ ทำ ในการติดตามงานและในการ ปรับปรุงงานต่อไป โดยหลังจากวิเคราะห์เรื่องงานแล้วนะครับ ก็จะต้อง จัดลำดับความสำคัญของงาน โดยดำเนินงานที่เร่งด่วนและสำคัญก่อนอันดับแรกๆก่อน และมอบหมาย คนให้ถูกกับงานมอบหมายงานให้ถูกกับคน นี่คือ หลักของการแก้ปัญหาในด้านของงาน และ สำหรับท่านที่จะต้องเขียนนะครับ ท่านที่จะต้องเขียนในเรื่องของการสอบ สิ่งสำคัญครับไม่ว่า จะมีปัญหาด้านใดไม่ว่าจะมีอุปสรรคด้านใด โปรดจงระลึกไว้นะครับว่าสิ่งที่เข้ามาหาเรานั้นมันคือเรื่องของ โอกาส มันคือเรื่องของความท้าทาย มันคือเป็นโชคของเราในการที่เราจะได้ใช้ความสามารถของเราในการทำงาน ใช้หลักการบริหารคน ใช้หลักการบริหารงาน ในการลงไปทำงาน และเราจะต้อง เขียนให้ได้ครับ เขียนให้ตรงวัตถุประสงค์ ของข้อสอบ สิ่งแรกเลยวิเคราะห์ข้อสอบก่อนว่า เขาต้องการสิ่งใด ให้แก้ปัญหาใด ถ้าแก้ปัญหาด้านคน ก็เอาเรื่องของพฤติกรรมคน ไปเขียนถ้า เรื่องงาน ก็เอาหลักบริหาร ไปเขียน นะครับ หรือคำถามอาจจะเป็นประเภท ทั่วไป ที่อาจจะยังไม่เฉพาะเจาะจงเช่น ท่านคิดว่าในอนาคต จะทำอะไร เราก็ต้องเขียนครับในสิ่งที่เราอยากจะทำ และสิ่งนั้นสามารถทำได้จริงและสิ่งนั้นจะต้องเกิด Impact ในทางที่ดีกับธนาคารกับองค์กรของเรา เช่นในอนาคต อยากจะแก้ปัญหา จากปัญหาของการที่ ประเทศ เปิดประเทศให้มีนักท่องเที่ยว เราก็มุมมองในอนาคตครับว่าเราจะต้องตอบสนอง กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคือเรื่องของการ ตอบสนองกลุ่มลูกค้าของเรา นะครับ เกิดการท่องเที่ยวแล้วมีอะไรครับเกิดการท่องเที่ยวก็ต้องมีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการกิน และมีเรื่องของการนอน เราก็จะส่งเสริมครับในเรื่องของสินเชื่อ เพื่อตอบสนอง การเดินทาง สินเชื่อ เพื่อตอบสนองเช่น ปรับปรุงเรือเพื่อรับนักท่องเที่ยว ปรับปรุงรถยนต์เพื่อรับนักท่องเที่ยว นี่คือเรื่องของการเดินทาง ถ้าเรื่องกินหรือปากท้องล่ะครับสินเชื่อปรับปรุงเรือประมง สินเชื่อ อาหารปลอดภัย สินเชื่อเพื่อผลิตอาหาร สินเชื่อเพื่อปรับปรุงฟาร์ม และสินเชื่อเพื่อพักผ่อนล่ะครับก็สินเชื่อเพื่อปรับปรุงโฮมสเตย์ สินเชื่อเพื่อปรับปรุงร้านอาหาร สินเชื่อเพื่อปรับปรุง ที่พักที่อยู่อาศัย และจะก่อเกิดให้เกิดการ อำนวยสินเชื่อ และจะก่อให้เกิดผลที่ดีกับทั้งลูกค้าและ ธนาคาร นี่คือตัวอย่างที่ ยกตัวอย่างขึ้นมาครับเพราะฉะนั้น ท่านจะต้อง ตั้งหลักให้ได้ว่าโจทย์นั้น ถามในเรื่องอะไร แล้วเราจะใช้หลักใดในการเขียน หรืออีก ตัวอย่างหนึ่งครับซึ่งเป็นตัวอย่างที่ พี่ๆเขาเฉลยไว้ คำถามสั้นๆครับ 1. ถ้าท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บริหารระดับ 10 ท่านจะพบปัญหาใด ท่านต้องวิเคราะห์ครับอย่างที่บอกครับ ต้องหาจุดอ่อน และก็ต้องสร้าง Impact ที่ดีกับธนาคาร คำตอบครับคือ ปัญหา ผลประกอบการที่ยังไม่บรรลุเป้าหมาย นี่คือปัญหาที่ท่านจะต้องพบ 2. ท่านคิดว่า ปัญหาดังกล่าวเกิดจากอะไร หลักเลยของปัญหานะครับส่วนใหญ่ ก็จะเกิดจาก ทีมงานเกิดจากคน คำตอบคือเกิดจากศักยภาพของการปฏิบัติงานของทีมงานเรานั่นเอง แล้วท่านจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนี่คือคำถามข้อที่3เราก็จะแก้ไขโดย 1. เราจะเป็น โรลโมเดลหรือคนต้นแบบให้ทีมงานดู 2. เราจะเป็น lead ทีมคือผู้นำทีม และ เราจะเสริมสร้างอบรมให้ความรู้พัฒนาศักยภาพของทีมงานเพื่อก่อเกิดให้ทีมงานมีศักยภาพตามที่เราต้องการและตามที่องค์กรต้องการ 4. เมื่อดำเนินการแล้วท่านทราบได้อย่างไรว่าผลงานเป็นไปตามเป้าหมาย ก็ ใช้หลักของ wording ที่เราให้ไว้ครับ คือ เราจะควบคุมกำกับติดตามแนะนำ ติดตามงานอย่างต่อเนื่อง ให้กำลังใจ เพื่อแก้ไขปัญหาอุปสรรคเป็นระยะระยะ แล้วก็ใช้หลัก PDCA ครับ ในการปรับปรุงงานต่อไป นี่ก็คือหลักการเขียน ข้อเขียนสั้นๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องประมาทเจอคำถาม วิเคราะห์ให้ได้ก่อน ว่าเขาถามเรื่องอะไร แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้หลักอะไรในการเขียน ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ในการทำข้อสอบ ก็ขอให้ทุกท่านสมหวัง ถึงวันนี้ เราอ่านเต็มที่แล้ว และในอนาคต ผลประกาศสอบออกมาเป็นเช่นไรไม่สำคัญครับ ในวันนี้ถือว่าท่านได้ทำเต็มที่ และในวันนี้ถือว่าธนาคาร ได้พัฒนาศักยภาพพนักงานบุคลากร และธนาคารได้บุคลากรที่มีคุณภาพมีศักยภาพเพิ่มขึ้น จงภูมิใจในตัวเองครับ ขอให้ท่านสมหวังครับ สวัสดีครับ